ปีควรครบภาษีนะ 16 เดือน 3 ปี 66 นะคะ 16 เดือน 3 ปี 66 นะสำหรับคันนี้ขอแก้ไขวันครบภาษีด้วยนะคะ 1603 ปี 66 นะสำหรับคันนี้ค่ะ Mitsubishi Triton คันนี้เป็น double cab นะ10ประตูคันนี้ค่ะ ปีจะเป็น 2020 กับเครื่องยนต์คันนี้ 2,500ขออภัย 2,400 cc 2.4 gt plus นะคะ รถเป็นเกียร์ออโต้ รถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะล้อแม็กมีแม็กไลเนอร์ระบหลังบันไดข้างกระจกไฟฟ้ามาครบพร้อมๆเลยมากับสีขาวคันนี้ด้วยเลย ราคาเปิดคันนี้อยู่ที่ 340,000 บาท
เรียนเชิญได้
เชิญเลยค่ะลูกค้าคะเปิดราคาได้ออนไลน์ขอบคุณมากค่ะมาแล้วซื้อต่อไปต่อกันได้สัญญาณมือซื้อต่อไปมาได้เลยมากเลยเชิญได้ค่ะ140,000เซนเบอร์เซนเบอร์เซนเบอร์นับเตะสองออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้เซนเบอร์2,000ราคาไปแล้วค่ะ342
นับหนึ่ง
4,000ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะเซนเบอร์4,000 6,000ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้ bid ราคาต่อเลยค่ะเซนเบอร์ดอกป่าเซนเบอร์นับเตะเซนเบอร์นับสองซื้อต่อไหมคะมีมากกว่านี้
นับหนึ่ง นับสอง
bid ราคาได้8,000ไหม8,000ราคาเป็น5052ราคาไปแล้วค่ะ352ราคาเป็นเซนเบอร์2,000เซนเบอร์2,000นับเตะ 4 6,000ราคาไปแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้8,000ที่ร้านค่ะ3,800ราคาเป็น3,800เซนเบอร์นับเตะ 6062ราคาเป็น4,000 ราคาไปแล้วค่ะ6,000ที่ลานประมูลค่ะเซนเบอร์ดอกป่าเซนเบอร์นับเตะเซนเบอร์นับสอง
นับหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่งนับสอง
368ออนไลน์ราคาเป็น70กลับมาลาน7072ที่ลานค่ะเซนเบอร์2,000เซนเบอร์2นับเตะเซนเบอร์2นับสองเซนเบอร์2บาทราคาตอนนี้4,000ออนไลน์6,000กลับไป8,000ที่ลาน378
นับหนึ่ง นับสอง
378เซนเบอร์นับเตะเซนเบอร์นับสอง 37880 38082ราคาเป็นละค่ะ382ซื้อต่อเป็นราคาได้ค่ะเซนเบอร์2,000เซนเบอร์2นับเตะเซนเบอร์2นับสองมีมากกว่านี้รีบตัดสินใจ84ออนไลน์384ออนไลน์ที่ลานค้าอีกสักไม้ไม้86ออนไลน์ที่ออนไลน์ค่ะเซนเบอร์ดอกผ่านเซนเบอร์นับเตะเซนเบอร์นับสองมีมากกว่านี้รีบตัดสินใจ8,090ที่ลานราคาเป็นละค่ะ9
นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
92กลับไปออนไลน์ค่ะ2 2ออนไลน์ราคาไปที่ออนไลน์แล้วนะคะเซนเบอร์2,000เซนเบอร์2นับเตะเซนเบอร์2นับสอง 4,000กลับมาที่ลานราคาไปละค่ะ2
นับหนึ่ง นับสอง
4 2 4เซนเบอร์10นับเตะเซนเบอร์10นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
394,000 บาทราคาตอนนี้ที่ลูกค้าลานประมูล6ออนไลน์เซนเบอร์หลอกป่าเซนเบอร์นับเตะเซนเบอร์นับสองซื้อต่อไหมคะ 8,000กลับมาที่ลานราคาไปที่ลานประมูลค่ะสกปาสกปาเซนเบอร์นับเตะเซนเบอร์นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่งนับสอง
398,000 บาทราคาตอนนี้ที่ลานประมูล นับ3ขายค่ะ
398,000 บาทหมายเลขค่ะ จบที่ลานประมูลนะคุณลูกค้าใช้ป้ายหมายเลข7126 7126ประมูลได้ไป 398,000 บาทนะคะขอบคุณค่ะ